สวัสดีครับ เป๋าตุงฟู้ดขนมจีบซาลาเปาแฟรนไชส์ยืมฟรีอันดับหนึ่งวันนี้มีจัดส่งชุดแฟรนไชส์รถพ่วงข้างยืมฟรี1คันนะครับ ปลายทางอยู่ที่อำเภอพยุหะคีรี จังหวัดนครสวรรค์ จัดเตรียมสินค้าและอุปกรณ์เรียบร้อย เช็คความพร้อมออกเดินทางกันเลย ก่อนออกเดินทางเราก็จะแวะมาส่งชุดตู้หุ่นไฟฟ้า 7,999 บาทให้ลูกค้าก่อนนะครับ ปลายทางอยู่ที่บิ๊กซีจังหวัดระยอง จัดส่งเรียบร้อยแล้วเดินทางกันต่อเลย ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อันดับแรกเมื่อถึงบ้านลูกค้าแล้ว พนักงานจะยกสินค้าทั้งหมดลงมาให้ลูกค้าเช็คว่าสินค้าครบไหม จากนั้นจะแบ่งเป็นบางส่วนเพื่อนำออกไปขาย ต่อด้วยนำพ่วงข้างลงจากเทรลเลอร์เพื่อเตรียมความพร้อมออกไปขายเย็นนี้กันเลย เตรียมความพร้อมเสร็จแล้วออกขายกันเลยครับ พ่วงข้างของเราคันใหญ่นะครับ แต่ขับง่ายมีการตั้งศูนย์ balance ให้เรียบร้อย ถึงตลาดแล้วครับ ถึงแล้วก็ต้องรีบอุ่นสินค้าเลยเพราะว่ามาสายแล้ว อุ่นสินค้าแป๊บเดียวก็มีลูกค้าทยอยมาซื้อเลยครับสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยขายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะมีพนักงานไป train การขายกันแบบนี้เลย
ครับก็จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นชุดโปรโมชั่นแฟรนไชส์รถพ่วงข้างยืมฟรีนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถ add ไลน์หรือติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับ